พ่อแม่มักจะบอกว่าเกมการ์ตูนสื่อของเด็กมีผลกับเด็กอย่าได้โทษสื่อเพียงด้านเดียวว่าขัดเกลาให้เด็กเป็นยังไงเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามีแค่สถาบันครอบครัวที่ใกล้ที่สุดว่าคุณจะสามารถพูดคุยใช้เหตุผลและที่สำคัญคือมองว่าลูกของคุณเนี่ยพร้อมจะเรียนรู้พร้อมจะโตขึ้นกว่าเมื่อวานตลอดเวลาไหมไม่อย่างนั้นน่ะเราก็คงต้องโทษสื่อพวกนี้จนถึงเราโตอ่ะนึกออกปะ สังคมไทยสมัยเก่าอ่ะเขาจะมีความรู้สึกว่าผู้ใหญ่ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรกับเด็กแล้วพอเราไม่ได้คำตอบอ่ะเราก็เลยไปหาคำตอบจากหนังสือแล้วหนังสือที่อ่านมันก็ไม่ใช่หนังสือเด็กกลายเป็นว่าการ present ด้านการอยู่ร่วมในสังคมอ่ะมันมาจากในหนังสือทั้งหมดมันก็เลยทำให้เราเข้ากับเพื่อนไม่ได้มันทำให้เราคิดอะไรในแบบที่เพื่อนไม่ได้คิดคือเหมือนเราเข้าใจความแตกต่างได้ไวกว่าเด็กคนอื่นอ่ะอย่างอ่ะไม่ใช้ของสีเหมือนกันทำไมต้องโดนล้อไม่ทำอะไรเหมือนใครสักคนอ่ะทำไมเราถึงต้องโดนล้อจนกระทั่งเราไม่สามารถรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกับเขาได้อ่ะมันก็รู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขามาเป็นเพื่อนอ่ะเพราะว่าเราเจ็บปวดที่เราต้องคิดอะไรตามคนอื่นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอมในตอนเด็กๆ เอมมองว่าการอ่านอ่ะมันคือการสะสมความรู้ยิ่งเรารู้มากอ่ะเราก็มีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาได้มากแต่หลายๆครั้งอะค่ะการที่เรารู้เยอะอะไม่ได้ทำให้เราแก้ไขปัญหาได้ดีหรือว่าฉลาดแต่การรู้เยอะมันแค่เหมือนกับเราจะจัดการความรู้สึกตัวเองยังไงคือแทนที่จะจัดการปัญหาข้างนอกค่ะเอมกลับมองว่าสิ่งที่ได้มาทั้งหมดในชีวิตอะมันทำให้เราจัดการข้างในได้มากกว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่อ่านนะคะพยายามอ่านในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันให้อะไรกับตัวคุณในแบบที่คุณต้องการมันจะมีอยู่เทรนด์ช่วงหนึ่งที่สะสมหนังสือหรือว่าอ่านหนังสือพอรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนอื่นเขารู้กันเราน่าจะรู้บ้างมันเป็นความคิดที่ดีนะคะแต่ว่าถ้ามันเป็นจุดมุ่งหมายเดียวอะบางทีคุณอาจจะเบื่อแต่ถ้ามันมีสิ่งที่คุณอยากรู้จริงๆมันอาจจะเป็นการ์ตูนอาจจะเป็นนิยายคืออาจจะไม่ได้ต้องมีคุณค่าทางวิชาการอะไรเงี้ยแต่เมื่ออ่านไปแล้วอะเอ็มเชื่อว่ามันจะมีสิ่งที่สอดแทรกแล้วให้อะไรกับชีวิตเราอยู่แล้วมันจะมีอะไรที่เราคิดตามได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเลือกอ่านในสิ่งที่เราต้องการจริงๆดีกว่าแล้วก็ให้ตัววรรณกรรมเองอะมันเป็นความทรงจำที่สวยงามอย่าให้เห็นหนังสือแล้วรู้สึกแบบโอ้ไม่อยากจะแตะอีกแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเอมจะเน้นอ่านในประเด็นที่สงสัยสมมติเอมอยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์อังกฤษทศวรรษที่สิบเจ็ดเอมก็จะอ่านทางนิยายแล้วก็บทความวิชาการสารคดีเกี่ยวกับมันช่องของหนังสือยังไงก็ได้เลยแต่ขอให้ตอบประเด็นที่เราสงสัย สมมติว่าเอมใช้เวลาเกลี้ยกล่อมเพื่อนเอมสามวันในหัวข้อหนึ่งเพื่อให้เขาคิดเหมือนเอมถ้าเอมเอาเวลาสามวันนี้ไปเปิดมุมมองตัวเองในเรื่องหนึ่งเอมอาจจะ settle กับหลายประเด็นได้มากกว่านั้นก็ได้มากกว่าประเด็นเดียวเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่แบบ subjective มากๆค่ะว่าสุดท้ายแล้วอะคุณจะสามารถดีลกับปัญหาต่างๆในชีวิตได้ที่ตัวเองไหมซึ่งหลายปัญหาก็ยอมรับว่ามันไม่ได้เกิดจากการเกลาตัวเองอยู่ฝ่ายเดียวแต่ถ้าเรายังไม่เริ่มที่ตัวเองเลยอะมันคงไม่สามารถไปพูดกับคนอื่นได้ว่าช่วยเริ่มให้เราหน่อยสิเพราะเขาก็จะถามกลับว่าแล้วเธอเริ่มยังถ้าเราเริ่มแล้วก็แบบเราเริ่มแล้วอะเธอเริ่มได้ยังอย่างเงี้ยค่อยเต็มปากหน่อย